สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะโปไปซื้อครีมกันแดดมานะคะ โปใช้ครีมกันแดด แบบธรรมดาเลยเนี่ยแหละ วันนี้นะคะ ไปเจอตัวนี้มา โปไม่รู้หรอกนะว่าเขามีแบบนี้อยู่แล้วนานแล้วหรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยสังเกตนะคะ ไปซื้อก็จะไปซื้อเคาน์เตอร์ ครีมกันแดด ของผู้ใหญ่ธรรมดาเนี่ยนะใช้ทาหน้า แล้ววันนี้เจอตัวนี้นะคะสำหรับเบบี้นะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ไม่มีน้ำตา <laughs> ไม่แสบตานั่นเองนะคะปดนึกถึงตอนไปน้ำตกในแองการากันหลายปีแล้วนะคะ มีวิดีโอด้วยนะ ใครยังไม่ดูไปดูนะจ๊ะ มิสเตอร์ทาครีมกันแดดแล้วเขาก็เอามือป้าย เวลาน้ำอะ ท่วมหน้า เอ๊ะ น้ำท่วมหน้าเรียกอะไรดี เราลงเรือกันไง แล้วน้ำตกอ่ะ ก็กระเซ็นมาที่หน้าเขา แล้วเขาก็เอามือปาดน้ำอ่าน้ำก็ไหลเข้าตา ผสมกับครีมกันแดด มิสเตอร์บอกแสบมาก เพราะมิสเตอร์ทาเยอะ ตัวนี้เนี่ย ปวดนึกถึงเหตุการณ์ตรงนั้นเลยอ่ะ ไม่มีน้ำตา แสดงว่าไม่แสบนะจ๊ะทุกคน เอามาให้ดูกัน ใช้แล้วเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ใช้เพิ่งซื้อมานะคะ หลอดหนึ่งราคา <laughs> จำไม่ได้ <laughs> ราคาจำไม่ได้ขอโทษนะเพราะใช้นูโทจิน่าแบบธรรมดาอยู่นะคะ หมดแล้ว วันนี้ได้มาสองหลอดจ้า อยากได้ทั้งสองหลอดเลยก็เลยไม่เลือก ไม่ลำเอียง เอามาสองเลยจ้า <laughs>